ผลงานนวัตกรรมสงขลานครินทร์ระดับบัณฑิตศึกษา เรื่อง เครื่องวิเคราะห์ทางเคมีไฟฟ้าชนิดไหลผ่าน นวัตกรรมนี้ได้นำเอาองค์ความรู้พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ ผนวกกับความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งออกแบบให้มีความแปลกใหม่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถใช้ตรวจวัดสารก่อมะเร็งต่างๆ อาทิเช่น ไนไตรท์ ไฮดราซีน ฟอร์มาลดีไฮด์ และน้ำตาลกลูโคส โดยอาศัยหลักการการวิเคราะห์ทางเคมีไฟฟ้าร่วมกับระบบไหลผ่าน โดยองค์ประกอบหลักของนวัตกรรมชิ้นนี้ประกอบด้วยสองส่วน หนึ่ง ส่วนของตัวเครื่องที่ผลิตจากวัสดุราคาถูก หาซื้อได้ภายในประเทศ และภายในเครื่องจะมีตัวตรวจวัดที่สามารถผลิตได้เอง ส่วนที่สอง เป็นส่วนของจอแสดงผล ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ทำหน้าที่ประมวลผลการตรวจวัด โดยความโดดเด่นของนวัตกรรมชิ้นนี้คือ สามารถตรวจวัดสารอันตรายได้หลายชนิด ใช้งานง่าย ใช้สารตัวอย่างน้อย ทั้งยังสามารถตรวจวัดได้อย่างรวดเร็วถึง เก้าสิบ ตัวอย่างต่อชั่วโมง นอกจากนี้ตัวตรวจวัดทำจากวัสดุนาโนราคาถูก และสามารถผลิตขายพร้อมตัวเครื่องในเชิงพาณิชย์ได้ เมื่อเปรียบเทียบเครื่องมือวิเคราะห์อื่นที่เป็นระบบไหลผ่าน เช่น เครื่องโครมาโทกราฟี นวัตกรรมชิ้นนี้มีข้อดีกว่าเครื่องโครมาโทกราฟีในแง่ของราคาถูก สามารถออกภาคสนามได้ และใช้สารตัวอย่างปริมาณน้อย โดยนวัตกรรมของเรามุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร กลุ่มเกษตรกร กลุ่มตำรวจพิสูจน์หลักฐาน และด้านสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงการประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมด้านการแพทย์ และประยุกต์ให้เข้ากับการศึกษา เพื่อเพิ่มการเรียนรู้และผลงานที่ดีขึ้น ผลงานตามการประดิษฐ์นี้มีความพร้อมของเทคโนโลยีเพื่อนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ หรือ ที อาร์ แอล อยู่ในระดับ สี่ ซึ่งมีต้นแบบและมีผลการทดลองอยู่ในระดับห้องปฏิบัติการ และอยู่ระหว่างการยื่นขอจดสิทธิบัตรจำนวน สี่ เรื่อง จากองค์ความรู้พื้นฐานของนวัตกรรมนี้สามารถผลิตงานวิจัย จนได้รับผลงานตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติ ระดับควอไทล์หนึ่ง จำนวน ห้า เรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องมี Impact Factor มากกว่า ห้า ขอขอบคุณ